ผมพัฒนานะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาคุยกันต่อในส่วนของการทำ Proxmox นะครับ ครั้งที่แล้วได้แนะนำวิธีการทำ HA ของ Proxmox ไปโดยใช้ Local Disk นะครับสำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการเอา Share Storage ที่อยู่บน NAS Storage เนี่ยมาให้กับ Proxmox และทำหน้าที่เป็น Share Storage เพื่อจะทำ HA นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีความแตกต่างกันกับของเดิมนะครับ ของเดิมเราใช้ local disk ที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์แต่ละ node แต่ละ node ใช่ไหมครับ ต้องมีการเซตเรื่องของ replication จาก node หนึ่งไป node สอง node สาม จาก node สองไป node หนึ่ง node สาม จาก node สามมา node หนึ่งและ node สองนะครับ แล้วก็เปิด feature HA นะครับ แต่ทีนี้ลักษณะอย่างนั้นก็เอาไปใช้งานในเชิง Production ได้นะครับ แต่ก็จะมีความแตกต่างจากที่จะแนะนำในตอนนี้นะครับ โอเค เริ่มต้นยังไงสำหรับคลิปนี้สิ่งที่จะต้องมีนะครับ เช่นเดิมคือการทำ Proxmox Cluster คุณจะต้องมีอย่างน้อย สาม node นะครับอ่าโทษที การทำ Proxmox ที่เป็น Cluster แล้วเปิด feature High Availability คุณจะต้องมีอย่างน้อย สาม node นะครับ แต่การทำ Proxmox Cluster เฉยๆนั้น คุณสามารถมีตั้งแต่ หนึ่ง node สอง node ได้นะครับ การเปิด cluster บน หนึ่ง node ก็ไม่มีประโยชน์อะไร แต่การเปิด cluster สอง node ขึ้นไปจะทำให้ IT Admin หรือ IT Support ที่ดูแลระบบ Proxmox ดูแลระบบ Virtualize ให้กับองค์กรเนี่ย คุณไม่ต้องเข้าหลาย ๆ หน้าจอ คุณสามารถเข้าหน้าจอเดียวแล้ว manage ทั้งสองเซิร์ฟเวอร์ได้จากหน้าจอเดียว ซึ่งมันก็ง่าย และมันมีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถทำ Live Migration ข้ามไปข้ามมาระหว่างสองเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ อาจจะมีประโยชน์ในแง่ของการทำ plan downtime แล้วก็ migration VMGuest จากเครื่องที่ หนึ่ง มาเครื่องที่ สอง แล้ว maintenance อาจจะมี downtime เครื่องที่ หนึ่ง ก็ไม่กระทบกับ production เป็นต้นนะครับ แต่เคสนี้เนี่ยที่เราจะทำต่อเพื่อที่จะให้เห็นภาพที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ ว่า Proxmox เองเนี่ยสามารถดึง Share Storage จากข้างนอกมาเพื่อใช้งานได้ การดึง Share Storage ออกมาอามาใช้งานของ Proxmox นะครับ วิธีการทำนั้นนะเป็นการจัดการในระดับ cluster นะครับ ถ้าเรามาที่เมนูตรง storage จะสังเกตว่าเวลาเรา add Proxmox เราสามารถ add ได้หลากหลายแบบนะครับสำหรับการใช้ Share Storage นั้นที่เพื่อที่จะรันงานในส่วนของ Virtual Machine เนี่ยนะครับ ปกติแล้วเราสามารถใช้ เอ็น เอฟ เอส จาก NAS ได้นะครับ โปรโตคอล เอ็น เอฟ เอส Service จาก NAS ได้ หรือจะใช้แบบ iSCSI ก็ได้นะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้น NAS ที่นำมาใช้งาน ควรจะเป็น NAS ที่เชื่อมต่อ Network แบบ สิบ กิกนะครับ recommend ที่ สิบ กิก ถามว่าใช้ หนึ่ง กิกได้ไหม ใช้ได้ แต่แน่นอนว่า performance ของ NAS Storage นั้นก็จะถ้ามีข้อมูลเยอะๆ และมีการดึงข้อมูลตลอดเวลาเนี่ย ก็จะทำให้ performance มันไม่ดี เพราะว่ามันมีข้อจำกัดเรื่องของ bandwidth ของ network นั่นเองนะครับ สำหรับเคสนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะใช้โปรโตคอล เอ็น เอฟ เอส เพื่อดึง Share Storage เข้ามานะครับ เรามาดูกันว่าในปัจจุบันนะเซิร์ฟเวอร์ พี วี อี หนึ่ง สอง สาม ที่ผมมีอยู่ ที่เคยสาธิตการทำที่เคยสาธิตการทำ HA แบบ Local Disk ครั้งก่อนยังคงอยู่นะครับ แต่มันแตกต่างกันตรงที่ว่าในตอนนี้เนี่ยผมได้มีการล้างนิดนึงนะครับ ล้างนิดนึงโดยที่นะครับ พี วี อี หนึ่ง จะรัน App Server หนึ่ง อยู่ ซึ่งถ้าเรามาดูดีๆเนี่ย App Server หนึ่ง นะครับ ตัวนี้เป็น CentOS เจ็ด อยู่บน พี เอส Share Storage พี เอส Share Storage ตรงนี้เนี่ยมันเป็น local storage มันเป็น local storage นะครับ ที่เห็นเห็นเหมือนเหมือนกันเนี่ยเป็น local storage นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พอเป็นพอเป็นแบบนี้ชี้ให้ดูว่ามันยังอยู่บน local storage เดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับใหม่นิดนึง จะได้เห็นภาพชัดนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะให้เห็นอย่างนี้ฮะนะครับ ตอนนี้จะสังเกตว่า พี เอส Share Storage มันมีอยู่บนแค่ Server พี วี อี หนึ่ง นะครับ Scenario นี้ผมจะมีการใช้ TRUENAS Shared Storage เนี่ยนะครับ เอามาใช้งานเป็น Share Storage สำหรับ Proxmox ทำไงนะครับ ก่อนอื่นสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมต้องมีไว้ก่อนนะครับ คือจะต้องมี NAS STORAGE ของตัวเองก่อนนะ ใน lab คุณต้องมีนะครับ หรือในการใช้งานจริงคุณต้องมีนะครับ เคสนี้ผมได้ติดตั้ง TRUENAS Core ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครก็ตามที่สนใจอยากจะไปติดตั้ง TRUENAS Core สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ TRUENAS นะครับ truenas dot com ก็ให้เข้ามาที่เว็บไซต์ truenas dot com นะครับ get N A S แล้วก็ดาวน์โหลด TRUENAS Core นะครับเขามี TRUENAS Core TRUENAS Enterprise TRUENAS Scale นะครับ ให้ดาวน์โหลด TRUENAS Core ซึ่งเป็นเวอร์ชันฟรีนะครับ เป็นฟรีสำหรับหนึ่ง node นะครับสำหรับหนึ่ง node ส่วนใครสนใจรายละเอียดลึกๆนะครับ ก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์นี้นะ กลับมาที่ TRUENAS ของผมนะครับ ผมก็เข้าล็อกอินนะ เข้าไปนะการที่เราจะทำ lab แล้ว test ตามที่ผมกำลังทำให้ดูนะครับจำเป็นจะต้องไปเรียนรู้ในส่วนอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าทำบ่อยแล้ว แล้วแค่อยากมาทำตามใน lab นี้ทำตามที่ผมแนะนำก็จะสามารถที่จะทำได้เลย โอเค เข้ามาที่ TRUENAS เสร็จปุ๊บนะครับ TRUENAS ในปัจจุบันเนี่ยให้มาที่ storage ให้มาที่ storage นะครับ มาดู pool ก่อนนะ TRUENAS Production หนึ่งเนี่ยเป็น เป็น pool storage ที่ผมแชร์ไปแล้วนะครับ ผมได้แชร์มาให้ทุกเซิร์ฟเวอร์ในคลัสเตอร์ทั้ง สาม node ของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีตัว หนึ่งศูนย์หนึ่ง ดี บี หนึ่ง เนี่ยใช้ Share Storage อยู่แล้วนะครับ ใช้ Share Storage อยู่แล้วนะครับ แต่เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพ ผมก็ได้ลงทุนมี Hard Disk เพิ่มสอง สองลูกนะครับ ก็เรามาที่ pool มาเช็ค Hard Disk เราก่อนครับ ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าผมมีชุดที่หนึ่งเนี่ยที่ใช้ไปแล้วกับ TRUENAS หนึ่ง TRUENAS Production หนึ่ง ยังมี สอง ลูกที่ผมนะครับ ยังมี สอง ลูกที่ผมจะสามารถใช้งานได้นะครับ ในแง่ของการใช้งานบน Production ถามว่าคุณจะต้องทำ RAID ไหม แนะนำ เพราะว่าเวลาเราใช้ NAS จริงๆเนี่ย มันจะเป็นเอา NAS เนี่ยมาลงบนเครื่อง พี ซี หรือเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่คุณเตรียมไว้ ถ้าคุณแยก ถ้าคุณไม่แยกฮาร์ดดิสก์แล้วคุณนะครับทำแต่ละ pool แต่ละ pool เป็น disk standalone ถ้าหากดิสก์มันเสียสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็เกิดความเสียหายกับข้อมูล หรือระบบที่รันอยู่บนฮาร์ดดิสก์ก้อนเดียวนั้นๆได้ ถ้าดิสก์นั้นพังนะครับ ก็ไม่แนะนำ production ก็ต้องนึกถึงว่าต้องลงทุนหน่อย มีฮาร์ดดิสก์หลายก้อนแล้วทำ RAID หน่อย ก็ใช้เทคโนโลยี RAID ที่มากับที่มากับ NAS นั่นแหละนะครับโอเคนะ เคสนี้เนี่ยก็กลับมาที่ pool นะครับ เห็นแล้วนะว่ามีฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทราไบต์สองลูกที่ใช้งาน ก็มาที่สร้าง pool นะครับ สร้าง pool เนี่ยเอาห้องจริงเนี่ยเราจะเราจะไม่ต้องสร้าง RAID ก็ได้หรือทำ RAID ก็ได้นะครับ ผมอาจจะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาตั้งชื่อมันว่า TRUENAS Production สอง ผมเอาฮาร์ดดิสก์หนึ่ง หนึ่งลูกนะครับ เลือกแล้วก็ add เข้ามา เคสนี้ไม่ได้ทำ RAID ให้ดูนะ ถ้าจะทำ RAID ก็เพียงแค่ add ฮาร์ดดิสก์มา สอง ลูกนะ แล้วเสร็จปุ๊บ ด้านล่างมันจะมีให้เลือกว่าคุณจะเอา RAID หรือเปล่านะครับ คุณจะทำ RAID ไหมนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ทำ RAID คุณก็เคสนี้เดี๋ยวผมจะแยกให้หนึ่งเทราไบต์ชุดหนึ่งชุดที่หนึ่งเนี่ยเป็น Production สอง อยู่นะครับ แล้วเสร็จปุ๊บผมก็ ผมก็ทำการสร้างเลยนะครับ เคสนี้มันบอกว่า disk ผมเคย disconnect มานะ เดี๋ยวผมสร้างเลยนะเขาให้ confirm ว่าข้อมูลเดิมมันจะหาย ก็ผมดำเนินการต่อ ผมก็จะได้ TRUENAS Production สอง นะครับ ผมกลับมาที่ pool อีกรอบหนึ่ง แล้วผมจะ add อีกสักหนึ่ง pool นะครับ ผมจะ add สักหนึ่ง pool เข้ามานะเพราะเราเหลือฮาร์ดดิสก์อยู่หนึ่งลูกใช่ไหมนะ add เข้ามาเลยนะครับ ตั้งชื่อ TRUENAS ผมจะตั้งชื่อว่า backup TRUENAS Backup นะครับ TRUENAS Backup นะเสร็จปุ๊บเนี่ย ด้านล่างก็มันไม่ มันไม่สามารถเลือกได้แล้วเพราะมันมี hard disk ก้อนเดียวต้องเป็น stripe นะครับ แล้วก็เลือก force เพราะว่ามันมีการเคยใช้มาก่อนนะ แต่ถ้าใหม่ๆนะครับ พอดี disk disk พวกนี้ผม relocate มันนะครับ มันมีการใช้งานมาก่อน ก็ต้อง clear confirm นิดหนึ่ง ตอนนี้เรามี pool ทั้งหมดนะ อยู่ทั้งหมด สาม pool หลักๆ ก็คือ TRUENAS Production สอง แล้วก็ที่ผมสร้างใหม่อีกตัวหนึ่งก็คือ TRUENAS Backup นะครับ ถ้าเรามาดู ถ้าเรามาดูตรงไข่ปลาตรงนี้นะ ถ้าเรามาดู pool option อ่ะ มันมองไม่เห็นนะ ตรงนี้ edit option Q group โอเค ไม่เป็นไร เราเราสร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการแชร์ไปยัง Proxmox นะ คุณต้องมาตรงแชร์นะครับ เราจะแชร์แบบไหนฮะ เคสนี้ผมจะแชร์แบบใช้ เอ็น เอฟ เอส นะนะครับ ก่อนหน้านี้ได้มีการได้มีการแชร์ path นี้ไป path นี้สำคัญ เพราะงั้นต้องจำไว้นะครับ ผมก็จะเลือก path นะ ผมมาดูนะครับ ผมจะแชร์ Production สอง นะ ผมจะแชร์ Production สอง นะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมจะให้ ไอ พี สิบจุดศูนย์จุดหนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับ สิบ หกหนึ่ง สิบจุดศูนย์จุดหนึ่งจุดหกสอง ก็คือ ไอ พี ของ Proxmox สาม Node นะครับ ก็ map user ผมให้เป็นผมเป็น root ไป เพื่อสิทธิ์ในการ override นะครับ แล้วก็ผมจะ add backup ผมจะ add backup ไปด้วยนะครับ add backup ไปด้วย สิบจุดศูนย์จุดหนึ่งจุดหกศูนย์ หกหนึ่ง แล้วก็หกสอง โอเค submit ไปนะครับ อันนี้เรา add เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมาที่ Proxmox ทำไงครับ ที่ฝั่ง Proxmox ก็มาในส่วนของ <coughs> มาในส่วนของการมาที่ storage แล้วก็ add add N F S นะครับ ไอ พี และ path ต้องจำให้ได้นะครับ เอาเข้าจริงก็ง่ายสุดก็ผมก็ copy มานะครับ ส่วน ไอ พี ผมจำได้อยู่แล้วนะ ก็มาที่ N F S นะครับ server โทษที server คือ สิบจุดศูนย์จุดหนึ่งจุดหนึ่งหนึ่งแปด นะครับ path ผมจะเอามาแบบนี้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมจะตั้งชื่อว่า TRUENAS TRUENAS Shared Storage หนึ่งนะครับ โอเคนะ จริงๆ ถ้าเราเลือกตรงนี้มันจะเห็นเลยนะครับ มันจะเห็นเพราะว่าเรา browse กับเซิร์ฟเวอร์พวกนี้มันมีสิทธิ์ในการใช้ ก็เก็บไปเลยบ้างครับ ไอ เอส โอ Container Backup Backup ไม่เอา เอา Container นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์เห็นทั้งสามเซิร์ฟเวอร์ก็เลือกทั้งสามเซิร์ฟเวอร์ ตัว default รู้สึกว่าจะขึ้นว่า all no restrict ก็ add ไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าไม่เลือก node ถ้าเรา specific node เผื่อมันมี node ใหม่ๆเข้ามา มันก็จะมองไม่เห็น แต่ถ้าเราเลือกเป็น all เลย ถ้าเราเพิ่ม node ที่ สี่ ที่ ห้า มาเนี่ย มันก็จะทำให้มันจะถูก add อัตโนมัติไปยัง node ใหม่ มันก็มีข้อดีต่างกัน แต่ถ้า specific ก็จะมีเฉพาะ node ที่กำหนดนะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยผมได้ TRUENAS Storage ชื่อ TRUENAS Storage หนึ่ง ทั้งสาม node เรียบร้อย ทั้งสาม node เรียบร้อยนะครับ เรามาเช็คนิดนึงครับ มี พี วี อี สอง มีเซิร์ฟเวอร์หนึ่งชื่อ ดี บี มันอยู่บน TRUENAS หนึ่ง อยู่แล้วนะครับ แต่ในใน lab นี้เราจะมี เราจะมี พี วี เราจะมี App Server หนึ่งเนี่ย ซึ่งมันอยู่ พี เอส Storage ซึ่งมันอยู่บน local สังเกตไหมว่า พี เอส Storage มันไม่ได้เป็น Share Storage นะ มันเป็น local นะครับ ก่อนอื่นสิ่งที่จะต้องทำก็เราต้องมี เราต้องทำการย้ายนะครับ เราต้องทำการ move disk ของ App Server หนึ่งเนี่ยนะครับ ไปยังไปยัง Share Storage ที่เป็น NAS ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยว demo เลยนะครับ จะเร็วหรือจะช้าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ Network นะโอเค ผมมาตรงนี้นะครับ วิธีการก็คือ move disk นะไปที่ไหนก็ไป TRUENAS Storage หนึ่งนะครับผม move ไปปุ๊บ ผมติ๊กเลือก delete source ด้วย มันจะได้ไม่งงกัน พอ move ไปถ้าเราไม่ติ๊กเลือก delete source สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ มันก็จะเป็น มันก็จะมี copy สองที่แล้วก็เปลืองพื้นที่ด้วยนะครับ ลองดูนะ เราจะเลือกแล้วใช้ format แบบ คิว คลาวด์ ทู ไหม ผมใช้ คิว คลาวด์ ทู นะนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเร็วนะครับเนี่ย แป๊บเดียวก็คงจะเสร็จ
นิทานเสียง
ตอนนี้กำกำลังจะเสร็จแล้วนะครับ ได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้ว โอเคครับ ตอนนี้เราย้ายเราย้ายมาเรียบร้อยนะครับ ปิดไปเลยครับผม ตอนนี้เรามาเช็ค disk ตรงนี้ก็จะสังเกตว่าในระหว่างที่เรา migration disk นะครับ ข้อดีของ Proxmox คือมันไม่กระทบกับ performance สักเท่าไหร่นะ มันก็ยังทำงานได้ปกติ production ไม่ได้มีการไม่ได้เกิด downtime กับ virtual ที่ชื่อ App Server หนึ่งนะครับ ยังยังยังสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับโอเคนะครับ ถ้าเรากลับมาที่ พี วี อี หนึ่ง มันก็จะไม่มี V M disk แล้ว จะไม่มี V M disk แล้วนะครับ โอเค อันนี้คือถ้าเรากลับมาที่ Share Storage TRUENAS Shared Storage หนึ่ง ก็จะเห็นว่าเรามี hard disk ของเรามี hard disk ของ V M ที่เป็น App Server ไอ ดี หนึ่งร้อย นะครับ ตอนนี้นะสิ่งหนึ่งเดิมทีนะครับ ตอนที่เราใช้ local disk และทำ เอช เอ นะครับ virtual machine จะต้องมาทำการ replicate ด้วย แต่ในเคสนี้นะ ก็พอเคสนี้มันเป็น เอช เอ นะครับ มันเป็น เอช เอ เดี๋ยวเรามาดูซินะครับ เอช เอ เนี่ย เราจะต้องทำอะไรต่ออีกนะ เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์ตรงนี้ครับ เอช เอ เอช เอ นะครับ หลังจากที่เราเตรียม V M Guest ต่างๆ อยู่บน Share Storage ที่เป็น NAS แล้วนะครับ ก็มา add resource ตรงนี้นะครับ เรามีเซิร์ฟเวอร์สองตัวใช่ไหม ก็ add ทั้ง สอง ตัวเข้าไปนะครับ อันนี้ถือว่าถูก protect โดย High Availability หรือ เอช เอ นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะคอยเช็ค status ของ V M ต่างๆ จะสังเกตว่าตอนที่ผม add เข้าไป by default ของมันจะเป็น request request state มันจะเป็น started นะครับ request state จะเป็นอย่างนี้ นั่นหมายความว่ามันจะ monitor ให้ V M ที่ถูก add เข้าไปใน resources เนี่ยทั้งหมดพร้อมใช้งานตลอดเวลานะครับ ถ้ามันจะไม่สามารถ start ขึ้นได้อาจจะเป็นสาเหตุมาจากอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่นมันถูกล็อก มันถูกล็อกในที่นี้คือ V M guest นั้นไม่ปกติ ถูกล็อก ถูก move disk อะไรพวกนี้เป็นต้นนะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมจะทำการ shutdown นะ ผมจะทำการ shutdown เซิร์ฟเวอร์ พี วี อี หนึ่ง นะครับ พี วี อี หนึ่ง ก็กด shutdown นะครับ Scenario คือ หนึ่ง ผมอาจจะ shutdown โดยลืมโยกนะ แต่ในในเชิงความเป็นจริงนะครับเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้อาจจะเกิดอะไรบางอย่างแล้วมันดับไปกลางอากาศเลยนะครับ เคสนี้จำลองแบบนั้นว่ามันจะใช้งานไม่ได้นะ นะครับ ข้างล่างใน task ก็จะเริ่ม จะสังเกตว่าเวลามันจะทำการ HA นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันจะมันจำเป็นนะ ที่จะต้อง process จะเกิด downtime บนบนตัว วี เอ็ม ที่อยู่บน node ที่ หนึ่ง ก็คือ พี วี อี หนึ่ง VMguest ทั้งหมดที่อยู่บนเครื่องนี้นะครับ มันจะถูกมันจะเกิด downtime เพราะว่านึกนึกถึงว่าทุกๆ VMguest อยู่บนเครื่องใดเครื่องหนึ่งแล้ว เครื่องนั้นดับทันทีเหมือนกับโดนโดนชักปลั๊กนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ แน่นอนว่ามันยังไม่ทันตั้งตัวอะไร process HA ก็ยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นจะเกิด downtime กับ วี เอ็ม ทุกๆ วี เอ็ม แหละนะครับ แล้วในกระบวนการ HA มันค่อยจะไปดูว่าแล้วเครื่องไหนในระบบ cluster จะเป็นตัว power on VMguest ต่างๆ ที่อยู่บนเครื่องที่มัน power off ไปนะครับรอรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ process ของมันก็คือ shutdown อยู่ด้านล่างนะฮะ ด้านล่าง อ่ะขึ้นกากบาทแล้วนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้นะครับ เครื่อง ร้อย นะครับ App Server หนึ่ง มา start นะครับ มา start บนเครื่อง พี วี อี สาม นะครับ ตอนนี้กำลัง start เดี๋ยวเราดูคอนโซลเลย ก็อยากจะบอกทุกคนว่าเดิมทีผมทำ VMware เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้ทำ Nutanix ด้วย สิ่งหนึ่งที่เราเห็นแล้วก็เอา Proxmox มาใช้ ผมรู้สึกว่า Proxmox นี่มันมหัศจรรย์นะนะครับ มันมันเป็น tool ที่เป็น Enterprise Feature ให้ฟีเจอร์ที่เจ๋งๆมาที่รองรับการทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยที่เราไม่ต้องจ่าย โดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินนะครับ แต่โอเค อาจจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญผู้ที่เข้าใจไป implement ให้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่ผมมาคุยให้เพื่อนๆฟังเนี่ย เราก็มีได้ทำให้ลูกค้าของเราด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยมาแล้วนะครับ มาแล้ว อยู่บน node ที่ สาม ก็สำหรับ Live Demo เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ demo ให้ทุกคนได้เห็นว่าเมื่อเอา Share Storage มาให้กับ Proxmox ทั้ง สาม node นะครับคำแนะนำคือ NAS Storage ที่คุณเอามาใช้ แนะนำให้เป็นสเปคที่สูงหน่อย เพื่อที่จะเวลามีการเขียนอ่านข้อมูล เพราะว่าเราเราเราต้องไม่ลืมนะครับว่าพอเราเอามาเป็น Share Storage VMguest ทั้งหมดใน Production ของคุณจะต้องไปรันอยู่บน Storage ที่เป็น Network Storage นะครับ พอมันไปรันอยู่บน Network Storage สิ่งที่จะต้องมีก่อนเลยอันที่หนึ่งก็คือ NAS ตัว NAS เองจะต้องแรง NAS ควรจะเป็นรุ่นที่มี Memory อย่างน้อย สิบหก กิกขึ้นไป หรือมากกว่ายิ่งดี เพราะปัจจุบัน NAS เองเนี่ยสามารถใส่ Memory เพิ่มได้เป็น สามสิบสอง กิกก็ได้ ยิ่งมีทรัพยากรพวกนี้ถ้าลงทุนได้ก็จะทำให้ performance เกิดขึ้น บน NAS เองเวลาทำเอา hard disk มาใช้งาน จะต้องมี hard disk หลาย ๆ ลูกเพื่อที่จะทำ RAID RAID Z หรือ ZFS RAID พวกนี้เพื่อป้องกัน hard disk พังแล้วส่งผลต่อระบบ อันที่ สาม ต่อมาก็คือว่ารุ่น NAS ที่คุณจะเอามาใช้ในเชิง Production ใช้งานจริงใน Business หรือองค์กรคุณเนี่ยควรจะมี Network สิบ กิกะบิตนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าบน NAS ที่เราสามารถเลือกใช้ในท้องตลาดสามารถที่จะที่จะ custom ได้ว่าจะเอา network แบบไหน อันนี้คือที่พูดถึงเนี่ยในตรงนี้เนี่ยจะเป็น NAS แบบ Appliance นะครับ อย่างเช่น Synology หรือ QNAP แต่ถ้าคุณจะใช้ TRUENAS TRUENAS Core อย่างที่ผมทำใน lab นี้นะครับ คุณก็เพียงมีเซิร์ฟเวอร์สักหนึ่งเครื่องนะครับ สักหนึ่งเครื่องที่สามารถที่จะเพิ่มแรมใช้ ซี พี ยู Intel Xeon ตระกูล อี สองพัน ก็ได้ ซึ่งก็จะราคาถูกลงมา เครื่องหนึ่งไม่น่าจะเกินแสนนะครับ เพิ่มฮาร์ดดิสก์เข้าไป เพิ่มแรมเข้าไป ก็จะทำให้คุณเอาเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้ ซึ่งจะได้ประกัน สาม ปีหรือ ยี่สิบสี่คูณเจ็ดคูณสี่ เกิดอะไรขึ้นก็ตามก็มีคนมา service คุณนะครับ ถ้าคุณเอา พี ซี อาจจะไม่ได้ดี อาจจะไม่ได้เหมาะ แต่อาจจะราคาถูก แต่ถ้าคุณคิดว่าจะเอามาใช้ในเชิง production แนะนำให้ซื้อเซิร์ฟเวอร์ เพราะมันสามารถเปิดได้ตลอดเวลาโดยไม่มีปัญหาในเรื่องของการความร้อนหรืออะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเอามาใช้ในธุรกิจแล้วจะมา apply ผมก็แนะนำแบบนี้นะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไว้ก่อนนะครับ ก่อนจบนะครับ ก่อนที่จะลากันจากคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกด subscribe ในช่องนี้นะครับ ถ้าใครกดแล้วต้องขอบคุณมากนะครับ แล้วก็กด follow ในช่องด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนะ มีคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ ใหม่ๆ นะครับ ที่จะทำแบบไลฟ์สด live demo แบบนี้ให้ดูจะเอามาฝากเพื่อนๆในครั้งต่อๆไป